ขอเชิญรับชม VTR ยุวอสมจิตอาสาเพื่อเพื่อนนักเรียนและชุมชนค่ะ ของโรงเรียนบ้านหนองอ้ายสามจังหวัดชัยนาทสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทค่ะ
ครับและต่อเนื่องด้วย VTR กิจกรรมหน้ากากผ้าเพื่อลูกรัก กลุ่มแม่บ้านจิตอาสาของโรงเรียนนิคมพัฒนา 10 จังหวัดนราธิวาสครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ยุวอาสาสมัครสาธารณสุขหรือยุวอสม เป็นอีกหนึ่งแรงแข็งขันในการส่งเสริมสนับสนุนดูแลสุขภาพนักเรียนและชุมชน เป็นการต่อยอดจากแกนนำนักเรียนที่ส่งเสริมสุขบัญญัติทั่วประเทศ โดยจะทำหน้าที่เฝ้าระวังและย้ำเตือนในเรื่องวิถีชีวิตใหม่ สวมหน้ากากอยู่ห่างล้างมือ เพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ในโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองอ้ายสาม ตำบลไพรนกยูง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท นับเป็นโรงเรียนต้นแบบของการส่งเสริมการสร้างยุวอสม จากจุดเริ่มต้นของสภานักเรียน แล้วต่อยอดพัฒนาแกนนำนักเรียน มาส่งเสริมสุขบัญญัติ ให้เป็นยุวอาสาสมัครสาธารณสุข ทำหน้าที่จิตอาสา ดูแลสุขภาพเพื่อนนักเรียนและชุมชน เฝ้าระวังและย้ำเตือนให้ทุกคนช่วยกัน สวมหน้ากากอยู่ห่างล้างมือ เพื่อแบ่งเบาภาระครูและเจ้าหน้าที่ในโรงเรียน
ยุวอสมนี่แนวคิดที่เริ่มเนี่ยคือได้มาจาก หลังจากที่เกิดโรค ไวรัสโคโรนาครับหรือโควิด -19 เนี่ยเริ่มระบาดขึ้นมาครับเริ่มขึ้นมาทำเป็นชมรมขึ้นมาอย่างจริงจังนะครับซึ่งเมื่อก่อนนู้นน่ะเรายังไม่มีเป็นยุวอสมแต่เป็นเรื่องของสภานักเรียนดูแลด้านสุขภาพของนักเรียนเฉยๆนะพอ มีโควิดขึ้นมาปุ๊บเห็นว่า มันมีภารกิจที่เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยครูเวรคนเดียวเนี่ยนะครับก็จะดูแลได้ไม่ทั่วถึงก็เลยเกิดแนวคิดตรงนี้มาเพื่อให้เรียนเขาได้มีส่วนร่วม นะในการรับผิดชอบด้านสุขภาพให้กับนักเรียนด้วยครับ
ด้านนางสาวละอวิไล ผู้อำนวยการสำนักเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดชัยนาทบอกว่า ยุวอสม หรืออสมน้อย ที่ได้รับการคัดเลือกจากโรงเรียน ถือเป็นทีมงานกับครูผู้ปกครอง เครือข่ายในพื้นที่ แกนนำชุมชน เจ้าหน้าที่รพสต.ในการพัฒนาวิถีชีวิตแนวใหม่ ในการเฝ้าระวัง และการป้องกันโรคโควิด -19 และเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับเด็กและเป็นการฝึกการเป็นผู้นำที่มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และร่วมสร้างยุวอสมในรุ่นต่อไป
ยุวอสม ถือว่า รุ่นพี่ที่มีความพร้อมก็สามารถไปช่วยการทำงานของ อสม.ประจำหมู่บ้านที่มาช่วยโรงเรียนทุกวัน ตอนนี้โรงเรียนนี้ก็เป็นต้นแบบ ที่สามารถทำให้เด็กๆได้ทำหน้าที่เป็นอสม.น้อย
มีส่วนร่วมในของโรงเรียนที่ได้ช่วยเหลือโรงเรียนค่ะ ช่วยครูเวร แบ่งเบาภาระของครูเวรค่ะ มีวัดไข้แล้วก็ให้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ แล้วก็บอกน้องเวลาน้องไม่ใส่แมสให้น้องสวมใส่แมสค่ะ เคยมาแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองที่บ้านค่ะในชุมชน
ก็มีความรู้สึกว่าดี เป็นโครงการที่ดี เด็กๆก็จะได้มีความรู้อะไรด้วยช่วยแบบ เวลาอสมไม่ว่างอะไรเงี้ย เด็กก็จะได้คัดกรองกันเองได้ทำให้เด็กมีความรู้ด้วยจ้ะ ก็แนะนำเรื่องการใช้เจลล้างมือยังไง แล้วก็ใช้ที่วัดไข้ยังไง ให้เว้นระยะห่างอะไรประมาณนี้จ้ะ
ความภาคภูมิใจคงไม่ใช่เฉพาะผู้ทำหน้าที่อสมน้อยเท่านั้น แต่คือความสำเร็จร่วมกันทั้งนักเรียนครูตลอดถึงผู้ปกครองและชุมชน ที่มาจากน้ำใจและความเสียสละของยุวอสมเพื่อให้การป้องกันโรคโควิด -19 ในโรงเรียนได้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ
กลุ่มแม่บ้านจิตอาสา ได้ใช้พื้นที่ของโรงเรียนนิคมพัฒนา 10 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต 2 อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส เพื่อใช้ในการตัดเย็บหน้ากากผ้าให้กับบุตรหลานที่กำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนนิคมพัฒนา 10 สมาชิกกลุ่มแม่บ้านจิตอาสา เป็นผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนนิคมพัฒนา 10 ทั้งที่อยู่ในเขตบริการและนอกเขตบริการของโรงเรียน กลุ่มแม่บ้านจิตอาสา ร่วมกับคณะครูโรงเรียนนิคมพัฒนา 10 ได้ร่วมมือร่วมใจตัดเย็บหน้ากากผ้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนนิคมพัฒนา 10 ทุกคน ได้สวมใส่หน้ากากผ้าในช่วงเปิดภาคเรียน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดในช่วงนี้ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ 1. จัดเตรียมผ้าและอุปกรณ์การตัดเย็บ 2. แบ่งหน้าที่รับผิดชอบตามความถนัดของตนเอง 3. ดำเนินการเย็บหน้ากากผ้าตามจำนวนที่ต้องการ 4. ท่านผู้อำนวยการและคณะครูร่วมกันแจกหน้ากากผ้าให้กับนักเรียนโรงเรียนนิคมพัฒนา 10
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ VTR ยุวอสมจิตอาสาเพื่อเพื่อนนักเรียนค่ะพี่มีนทางโรงเรียนนะคะได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อให้น้องๆนักเรียนเนี่ยได้ไปช่วยพี่ๆอสมค่ะพี่มีนช่วยแบ่งเบาภาระพี่ๆอสมนะคะเช่นการตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกายของก่อนเข้าโรงเรียนค่ะการสวมหน้ากากอนามัยและการเว้นระยะห่างค่ะ
ครับ ครับ ใช่แล้วครับและจาก VTR ของโรงเรียนนิคมพัฒนา 10 นะครับน้องแอร์ครับ
ค่ะ
จะมีกลุ่มแม่บ้านจิตอาสานะครับที่ใช้พื้นที่บริเวณโรงเรียนนะครับในการร่วมใจกันทำหน้ากากผ้าเพื่อลูกรักนะครับก่อนเปิดภาคเรียนเพื่อให้น้องๆนักเรียนนะครับได้สวมใส่นะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 นั่นเองครับ